สวัสดีครับผมมณีรัตนเลิศนะครับสำหรับวันพ่อวันนี้นะครับจริงๆความเป็นจริงคุณพ่อผมก็เสียชีวิตไปนานแล้วแต่ว่าสิ่งที่ ประทับใจในชีวิตของคุณพ่อใน อดีตที่ผ่านมาคุณพ่อได้แนะนำได้อบรมสั่งสอน ในหลายๆเรื่องโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่อง ฝีมือทางด้านช่างคุณพ่อได้เป็นคนแนะนำ สอนในหลายๆวิชาความรู้และผมก็จบ วิทยาลัยเทคนิคเลยจบเกี่ยวกับช่างมา สิ่งที่ได้เรียนรู้จากคุณพ่อในการทำงาน สามารถที่จะนำมาใช้ ในการเรียนแล้วก็การทำงานได้ปัจจุบันนี้ผมก็ ทำงานเป็นผู้ควบคุมงาน ในเกี่ยวกับงานก่อสร้างครับ คุณพ่อได้ สอนได้แนะนำความรู้ เรื่องเหล่านี้ไว้ แล้วก็เรียกได้เรียกได้ว่าเป็นเป็นเหมือนกับอยู่ในสายเลือดความเป็นช่างอยู่ในสายเลือดพอได้ถ่ายทอดจากคุณพ่อมา วันพ่อทุกครั้งก็จะระลึกถึงสิ่งที่คุณพ่อได้ สั่งสอนได้ แนะนำเอาไว้และกลายเป็นสิ่งที่สามารถที่จะนำมาใช้ในชีวิตได้อยากจะ ขอพระเจ้าทรงโปรดอวยพระพรคุณพ่อในคริสตจักรด้วยเช่นเดียวกันนะครับทุกท่านให้วันพ่อปีนี้เป็นเป็นวันพ่อที่คุณพ่อได้รับกำลังทุกท่านได้รับกำลังใน ตลอดอีกหนึ่งปีข้างหน้าขอพระเจ้าทรงโปรดอวยพระพร ขอบคุณครับ